ในยุคที่อาณาจักรอยุธยารุ่งเรือง เมื่อสมเด็จพระเจ้าเสือครองราชกษัตริย์นักรบผู้เฉลียวฉลาดและทรงโปรดเสด็จประพาสลำน้ำครั้งนั้น เสด็จผ่านคลองโคกขามลำน้ำสายนี้คดเคี้ยวแคบและน้ำเชี่ยวแต่ในเรือนั้น มีชายผู้หนึ่งเขาควบคุมท้ายเรือด้วยมือมั่นเขาคือพันท้ายนรสิงห์ชายหนุ่มจากหมู่บ้านสามัญชน ผู้กล้าและจริงใจมีฝีมือการเดินเรืออย่างหาตัวจับยากจนได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้นำท้ายเรือหลวงตำแหน่งที่ต้องใช้ทั้งความกล้าและความจงรักเขาไม่ได้มีศักดิ์สูงส่ง แต่จิตใจของเขานั้นสูงส่งไม่แพ้ผู้ใดและวันหนึ่งที่สำคัญก็มาถึงพระเจ้าเสือเสด็จประพาสขบวนเรือหลวงมุ่งหน้าสู่สายน้ำเชี่ยวพันท้ายยืนมั่นคง ดังเสาหลักของเรือจับจ้องเบื้องหน้าอย่างแน่วแน่โค้งนำข้างหน้าอันตรายยิ่งนัก แต่เขาก็ยังมั่นคงทุกสายตาจับจ้องที่เขามือแน่นใจ นิ่งเขารู้ดีหน้าที่ของเขา คือรักษาเกียรติแต่ในคลองที่คับแคบโชคชะตาเริ่มไหวไม่มีใครรู้ว่าอีกไม่กี่อึดใจจะเกิดอะไรขึ้นธรรมชาติกำลังทดสอบชายผู้นี้เขาไม่หลบ ไม่ลังเลแต่ชะตากรรมก็ไม่ได้เลือกใครไว้ก่อนเสียงคลื่นดังโครมครามเรือเริ่มโค้งเข้าเขตอันตราย พันท้ายยังจับพายแน่น หัวใจเต้นแรงไม่มีใครกล้าพูด แต่ทุกคนรู้ มันเสี่ยงแม้แต่พระเจ้าเสือยังทรงนิ่งเงียบทางน้ำแคบเกินไป น้ำเชี่ยวแรงเกินควบคุมเขาทำดีที่สุดแล้วแต่ในที่สุดหัวเรือก็หักลงกลางโค้งเสียงร้องดังทั่วลำ น้ำตีกระจายพระเจ้าเสือทรงตกพระทัยแต่ยังทรงมีพระสติเขาทรุดลงราวกับใจหาย แต่ไม่มีใครตำหนิเขาพระเจ้าเสือตรัสเป็นอุบัติเหตุพันท้ายไม่ผิดข้าให้อภัยคำตรัสน่าอบอุ่นนัก แต่พันท้ายกลับคุกเข่าลงอย่างเงียบงันน้ำเสียงเขาหนักแน่น แม้แผ่วเบาแม้พระองค์จะโปรดยกโทษให้แต่หากข้าทำของหลวงเสียแล้วไม่ถูกลงโทษกฎหมายบ้านเมืองจะไร้ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งลำเรือเงียบงันพระเจ้าเสือทอดพระเนตรแน่นิ่งไม่มีใครกล้าเอ่ยแย้งคำเขา ขอทรงลงโทษกระหม่อมเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะศรัทธาพระองค์เจ็บพระทัยยิ่งนัก แต่ก็ทรงยอมจำนนต่อหลักการหากเจ้ามุ่งมั่น เช่นนั้นจงเป็นแบบอย่างแก่แผ่นดินและนั่น คือจุดเริ่มต้นของการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ชายผู้นี้ไม่ได้กลัวตาย เขาเคยเลือกถูก แม้ต้องอยู่ฝ่ายเดียวกับความจริงและครั้งนี้ เขาเลือกความถูกต้องเหนือชีวิตพระเจ้าเสือเงียบงันภายในพระทัยเต็มไปด้วยความขัดแย้งแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยค้านพันท้ายทั้งลำน้ำมีเพียงเสียงธรรมชาติแล้วพระเจ้าเสือก็ทรงตัดสินข้าจะไม่ฝืนเจ้าหากเจ้ามุ่งมั่น เช่นนั้น เขาไม่ได้ยินคำสั่งประหาร เขาได้ยินว่าแผ่นดินยอมรับเขาข่าวเรื่องนี้แพร่กระจายไปถึงชาวบ้านสองฝั่งคลอง ไม่มีใครไม่สะเทือนกลายเป็นแบบอย่างโดยไม่รู้ตัวตามกฎหมายหลวง ผู้ทำของหลวงเสียหาย ต้องรับโทษถึงชีวิตและในวันนั้นคำพิพากษาก็ถูกจารึกเขาแต่งชุดขาว เตรียมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตไม่หวั่นไม่ไหว แม้ใกล้ถึงวาระสุดท้ายพระเจ้าเสือทรงกลั้นพระอัสสุชาไม่ไหวแสงสุดท้ายของวัน เหมือนเตือนใจทั้งแผ่นดินเขากำลังจะจากโลกนี้ไปแต่จะอยู่ในใจผู้คนตราบนานเท่านั้นนี้ไม่ใช่แค่การประหาร แต่มันคือพิธีแห่งความศรัทธาเขาฝากยิ้ม ฝากจิตใจไว้กับคนที่ยังอยู่คนที่ซื่อสัตย์ไม่ได้หายไปจากโลกเขาจะกลายเป็นตำนาน ที่คนกราบไหว้ด้วยใจจริง ไม่มีความตายใดสูญเปล่า หากมันมาจากหัวใจที่ซื่อสัตย์และชายผู้นี้ยืนอยู่ตรงนั้น เป็นตำนานที่ไม่เคยจางพันท้ายนรสิงห์ยืนอย่างสงบณจุดที่เรือหักใบหน้ามั่นคงไม่หวั่นไหว แม้ใกล้ตายพระเจ้าเสือทรงไม่อาจกลั้นความสะเทือนพระทัยทรงเจ็บลึกแต่ทรงเข้าใจพิธีเริ่มต้นอย่างเงียบงันเขาไม่พูดคำลาเพราะความกล้าคือคำพูดสุดท้ายดาบเล่มนั้นไม่ใช่เครื่องลงทัณฑ์แต่คือเครื่องยืนยันว่า คนดียังมีอยู่ในโลกนี้ชายผู้นี้ยอมสละชีวิต เพื่อรักษากฎหมายและเกียรติเสียงสุดท้ายไม่ใช่ความตาย แต่คือการยืนยันคุณค่ามนุษย์ ริมฝั่งทุกคนคุกเข่าด้วยน้ำตาและหัวใจ แม้เป็นกษัตริย์ก็ไม่อาจหนีความเจ็บปวดของความยุติธรรมสายลมเหมือนจะกล่าวคำลาแทนแผ่นดินเขาไม่ตายเขายังอยู่ในใจของคนทั้งแผ่นดินไม่นานหลังจากนั้นชาวบ้านและข้าราชการร่วมใจกันสร้างศาลพันท้ายนรสิงห์นั่นจุดที่เขายืนจุดที่เขาตายจนวันนี้ก็ยังไม่มีใครลืมเขาได้พ่อบอกกับลูกว่าลูกเอ๋ยนั่นคือคนดีที่แท้จริงแสงแรกของวันใหม่สองที่เดิมลำน้ำยังคดเคี้ยวแต่คนก็ยังจดจำข้าขอตายเพื่อรักษากฎหมายชายผู้นี้ไม่ได้ตายเปล่าเขาสอนเราว่าความดีไม่ต้องเสียงดังแต่ความดีจะก้องอยู่ในใจคนตลอดกาลพันท้ายนรสิงห์คือชื่อของชายธรรมดาที่กลายเป็นตำนานและตำนานยังคงล่องไปกับสายน้ำเพื่อให้เรารู้ว่าบางครั้งชีวิตหนึ่งก็ตั้งแผ่นดินไว้ได้